สำหรับในคำถามที่ห้านะคะ ถามว่ามีโอกาสจะมีโชคเข้ามาหรือเปล่าได้ไพ่ราชินีพระจันทร์เก้าดาบ สิบถ้วย ห้าเหรียญ สองถ้วยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภค่ะ เป็นโชคลาภลอย เป็นเงินก้อนนะคะ โชคลาภที่เกิดจากการทำธุรกิจการงานนะคะ แต่ว่าโชคลาภที่ว่านี้ก็ต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดีนะคะ เพราะว่าเรามีเกณฑ์ชะตาที่เรียกว่าเป็นทุกขลาภเหมือนกันนะคะ โชคลาภของเราจะมาจากอะไรบ้าง หนึ่งมันจะมาจากความฝันนะคะ จะเป็นโชคที่ต้องระมัดระวัง อาจเข้ามาแล้วหมดไปนะคะ แล้วก็เป็นโชคที่เราเองก็ เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะมีเซนส์มีความรู้สึกหรือมี สิ่งที่เราสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับตัวตนของเรา เราอาจจะรู้เพียงคนเดียว เนาะ เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา ชีวิตเรากว่าจะผ่านมาได้มันต้องอดทน อันนี้ก็จะเป็นรางวัลชีวิต จะทำให้มีเงินก้อนโชคลาภ ที่จะทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยสุขสบายนะคะ การแก้เคล็ดก็คือต้องวางแผนให้ดี ทำบุญและทำทาน เพื่อที่มันจะได้ไม่เป็นทุกขลาภคือได้เข้ามาเท่าไหร่ก็ต้องออกไปเท่านั้นนะคะ มันก็เนี่ยได้เท่าไหร่จะออกไปเท่านั้นนะคะ มีโชคมีลาภก็จริง นะคะ แต่ว่ามันก็จะเก็บไม่อยู่ ดังนั้นก็ต้องแก้เคล็ดตามที่